ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ทุกท่านนะครับผม ก็มีสูบตัวหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าต้องการที่จะ ให้ทำวิดีโอเวลาซ่อมนะครับ ก็เคยทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ แต่คราวนี้ก็จะจัดให้ตามคำขอนะครับผมเพราะว่าว่างๆจากงาน อื่นๆนะครับ สูบตอนนี้ก็มาหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวจะรีบทำ ตัดต่อให้ลูกค้าแล้วก็ ซ่อมให้ลูกค้าให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวจะ บอกทุกขั้นตอนเลยนะครับผมรายละเอียดไม่มีกักไม่มีปิดบังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าเผื่อลูกค้าเอาไปดู หรือว่าเพื่อนๆเอาไปดู จะซ่อมเองได้นะครับผม อันนี้ก็ยินดีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซ่อมไม่ได้ก็ส่งมาก็ได้ครับ ยินดีให้บริการนะครับผม จะทำคลิปให้เป็นแนวทางไว้ให้ ลูกค้านะครับผม ขออนุญาตปิดที่อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เป็น FX นะครับผม ปีกผีเสื้อ เป็นตัวใหม่เลยนะครับผมน่าจะไม่ใหม่เลยนะครับ เป็นลาย Kevlar นะครับตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบ มือจับแล้วก็ลอง test ดูนะครับผม ว่า อาการเสียเป็นยังไง โอเคครับผม ประกอบมือจับไปก่อนเลยครับผม ทุกครั้งที่สูบลูกค้าส่งมาก็จะทำการ test ก่อนนะครับ ว่าอาการเสียเป็นยังไงเราจะได้ แก้ จุดที่เสียได้ตรงจุดนะครับผม ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ จะทำคลิปแบบยาวไปเลยนะครับผม เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ FC ทั้งใน YouTube และใน Facebook นะครับ ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวนะครับผม โอเคนะครับ ประกอบไปเลยครับ ประกอบมือจับนะครับผม ก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แค่ขันให้ตึงๆมือนะครับ ยังไงเราก็ได้ถอดอีกอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ประกอบเสร็จแล้วเราก็เช็คนะครับ ว่าชิ้นส่วนทุกอย่างปกติไหมครับ ว่าบางทีมาจากขนส่งอย่างเงี้ย ขนส่งโยนกล่องกระแทกอะไรประมาณนี้นะครับ คราวก่อนก็ลูกค้าส่งมาเป็น FX เหมือนกันนะครับ ตรงนี้หักนะครับ เพราะว่าขนส่งทำหักมานะครับ โอเคนะครับ แต่ตัวนี้สมบูรณ์นะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวจะทำการ test นะครับผม อันนี้เป็นกรองใหญ่นะครับ ในวงการในภาษาเขาเรียกกรองหัว M79 นะครับมันคล้ายๆลูก M79 นะครับผม โอเคนะครับ ต่อพลิกไปเลยครับ เดี๋ยวหาตัวอุดแป๊บนึงนะครับผม นี่ครับ ต่ออุดนะครับผม อุดปลายไปเลยครับ เดี๋ยวจะทำการ test นะเพื่อนๆ ขอ test ก่อนซ่อมนะครับ ว่าอาการพังเป็นยังไงอาการเสียเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ซ่อมนะครับ ขอ test ก่อนนะเพื่อนๆ ดูอาการก่อนนะครับผม โอ้ อาการก็คือไม่มีแรงลมไม่มีอะไรเลยนะครับ น่าจะมีข้างในอะไรหลุดสักอย่างเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดนะเพื่อนๆเดี๋ยวทำการถอดเลยครับผม ก็เริ่มจาก มือจับนะครับผม ขออนุญาตถอดสายก่อนนะครับ เนี่ยมีลมออกนะครับ แต่มันเหมือนมีอะไรข้างในหลุดนะครับผม เริ่มจาก ถอดมือจับนะครับ ก็จะทำแบบรายละเอียดเลยนะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีสูบรุ่นนี้ก็กดแชร์ไว้ได้ครับผมเผื่อวันหลังหาคลิปไม่เจอนะครับ เราจะได้ไปค้นหาตรงที่เราแชร์ไว้นะครับ รับซ่อมทุก ตัวนะครับ ทุกรุ่นนะครับ เพื่อนๆต้อง ถ่ายรูปส่งสูบมาก่อนนะครับ ส่งรูปสูบมาก่อนนะครับ ว่าสูบที่เพื่อนๆจะซ่อมนะเป็นรุ่นไหนนะครับ บางรุ่นก็ไม่ได้รับนะครับ เพราะว่า อะไรค่อนข้างที่จะหายากไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่รับนะครับ ขั้นตอนที่สองก็ถอดหัวนี้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ ถอดน็อตตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นน็อตกันคายนะครับ ผมล็อกแกนกลางนะครับ ถอดออก มาใส่ไว้ก่อนได้นะครับ ป้องกันการเตะโดน หายนะครับชิ้นส่วนหายนะครับต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวปลอกตรงกลางนะครับ ดึงบนกับดึงล่างระบบมันจะไม่เหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะต่างกันมากเลยนะเพื่อนนี่ครับ ไอตัวดึงล่างมันจะเป็นกระบอกตัวนี้มันจะเป็นน้ำลอยอยู่ข้างในนะครับแต่ดึงบนมันไม่มีนะครับมันเป็นระบบ ระบายอากาศด้วยลมนะครับ ต่อไปก็ปลอกชั้นที่สองนะครับผมถอดเลยครับ นี่ครับถอดมาแล้วนะครับผม ต่อไปก็ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะแน่นนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาต เอาขาเหยียบไว้แล้วก็หมุนนะครับ บางทีถ้ามันแน่นมากก็ต้องใช้พวกกุญแจจับนะครับมันอาจจะเป็นรอยนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนเพราะว่าแน่นเกินไปนะครับมันใช้มือขันไม่ออกนะครับ โอเคนะครับปลอกตัวนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นปลอกตัวกลางนี้นะครับ จับตัวนี้ไว้นะครับหมุนออกเลยครับเพื่อน หมุนไปเรื่อยครับหมุนไปเรื่อยไปเลยไปเรื่อยเลยนะครับ ก็วิดีโอนี้จะยาวหน่อยนะเพื่อน ขั้นตอนการถอดครับนี่ครับผม เอาไปนะครับ ต่อไปจะถอดปลอกตรงกลางตัวนี้ตัวเรียกบูทกลางนี้นะครับบูทกลางแกนกลางนี้นะครับผมต้องถอดตัวนี้ก่อนนะเพื่อน ต้องถอดตัวบนนี้ก่อนนะครับอย่างนั้นเอาออกไม่ได้นะทั้งแกนทั้งปลอกบูทกลางนี้นะครับผมโอเคครับง่ายๆเลยนะเพื่อนใช้ครีมครับผมนี่ครับใช้ครีมนะครับ จับตรงมันจะเป็นรูอยู่สองข้างครับรูลมนะครับจับตรงรูนี้ไหมครับบีบแต่อย่าไปจับตรงข้างบนนี้นะมันจะเป็นรอยจับตรงข้างล่างรูนี้ครับล็อกไว้เลยครับ ปึ๊บจากนั้นก็หมุนเลยครับเป็นเกลียวมาตรฐานนะครับขวาเข้าซ้ายออกเหมือนเดิมครับ แน่นครับตัวนี้มันจะแน่นมากนะครับเพราะว่าเขา จะหยอดกาวกันคายไว้ส่วนมากตัวนี้มันจะหลุดนะครับผม นี่นะครับ นี่สงสัยหัว 6 มิลหลุดนะครับ เพราะว่าหลวมๆอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูเลยครับ จริงๆครับ ให้ดูนะเพื่อน อันนี้หัวหลุดนะครับ ส่วนมากจะหลุดตรงนี้นะครับ บางทีบริษัททาง บริษัท QC เขาไม่ได้เช็คตรงนี้แล้วก็มันไม่ได้หยอดกันคายไว้นะครับ เวลาเราสูบไป นานๆแรงดันเยอะๆมันจะทำให้เกิดแรงต้าน แล้วหัวมันหมุนออกไปเรื่อยๆนะครับจนมันหลุดนะครับ วิธีการเอาออกจาก แกนกลางตัวนี้ก็ไม่ยากนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ใส่ไปเหมือนเดิมเลยครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนครับ นี่นะครับ เอาไว้ก่อนครับ แล้วก็ยัดตัวนี้เข้าคืนนะ ยัดเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็หมุน ตามเกลียวมาตรฐานนะครับ ขวาเข้าซ้ายออกนะครับ แล้วก็หมุนให้มันเข้าก่อนนะครับเพื่อนๆบางแย่ให้มันโดน center มันนะครับ ให้โดนเกลียวมันนะครับ หมุนเข้า เนี่ย น่าจะติดมาแล้วครับผมติดมาแล้วก็ดึงออกเลยครับ เนี่ย ติดมาแล้วครับ ดึงออกเลยครับผม เนี่ย หัวออกมาแล้วครับเพื่อนๆ ก็ จะทำการหยอด กันคายไว้นะครับ ใช้กาวนิดนึงนะครับ เพื่อล็อกให้มันอยู่กับแกนนะครับไม่ให้มันหลุดเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการ แกะเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ชุดโอลิงก็ เหมือนเดิมนะเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะนำสูบใหม่หรือสูบเก่ามาก็ช่างนะครับ <coughs> ผมจะทำการเปลี่ยนให้ยกชุดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็น เขาเรียก อายุเวลามันสึกมันจะได้สึกพร้อมกันนะเพื่อนๆย้ำทุกคลิปเลยนะครับผม จะไม่ทำการเปลี่ยนชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับ จะเปลี่ยนให้ยกชุดเลยนะครับผม นี่ครับ หยอดกาวนิดนึงนะเพื่อน หยอดพอให้ติดเกลียวนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเดิมนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ ใช้คีม หมุนตัวนี้ให้เข้าจับให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เซตตัวประมาณ 10-20 นาทีค่อยประกอบนะเพื่อนๆเพราะว่ากาวพวกกันคายเนี่ยมันใช้เวลาแห้งนานนะครับ ให้มันเซตตัวเกาะกันยึดติดกันก่อนนะครับ ค่อยประกอบเข้านะครับโอเคครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะผมจะใช้วิธีการจับนะครับคีมจับตรงปลายๆนิดนึงนะเพื่อนๆ ตรงแกนนี้นะครับ ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นรอยนะครับ แล้วก็ใช้คีมอีกตัวหนึ่งนะครับ หมุนเข้านะครับ จับตรงโคนนะเพื่อนๆอย่าไปจับข้างบนนะครับ เดี๋ยวมันหัก หมุนเข้าเลยครับ เข้าแบบตึงๆมือนะครับ โอเคครับ เข้าแล้วแน่นแล้ว นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ เปลี่ยนโอลิงนะครับ แกะโอลิงตัวนี้ออกนะครับ แกะออกทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ สำหรับสูบดึงบนเนี่ยชุดซ่อมมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆชุดซ่อมแต่ละตัวมันจะต่างกันเลยนะครับ ต่างจากดึงล่างนะครับ โอลิงอะไรขนาดมันต่างกันเลยนะครับ โอเคครับทำการถอดแกนกลางนะครับแล้วก็มาดูกันกลับข้างล่างนะครับว่า ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ใช้ประแจมันนะครับ จับ นี่นะครับผม บางตัวก็แน่นบางตัวก็หลวมนะครับตรงนี้ ถอดออกเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สูบเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่างๆเดี๋ยวเข้าไปตอบครับผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นการกลับนะครับผม โอเคครับถอดทุกส่วนนะครับ อันนี้เป็นฐานสูบนะครับผม เป็นของยี่ห้อ FX นะครับ ปีกผีเสื้อนะครับผม อันนี้น่าจะใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผมเป็นปี 2023 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับใช้ทิชชู่เช็ดชิ้นส่วนให้สะอาดนะครับผม ก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับถ้ามันเลอะมากก็ต้องลองต้องล้างน้ำยาล้างจานหรือแฟบนะครับเพื่อให้สะอาดนะครับผม นี่นะครับ เช็คทุกตัวนะครับนี่ครับดูโอลิงนะครับ ออกมานะครับโอลิง กันซึมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการแกะนะเพื่อนๆแกะออกมาเลยครับผมเปลี่ยนให้เลยครับ นี่ครับผม ดูนะครับโอลิงนะครับ น่าจะ ปิดลมไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันฉีกขนาดนี้แล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ทุกตัวนะครับแกะทุกตัวเลยครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผม เช็ดเลยครับผมทำความสะอาด เช็ดคราบน้ำมันคราบฝุ่นนะเพื่อนๆตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ คราบฝุ่นถ้ามันเป็นไปอุดตันอยู่ตรงในรู ลมเข้าลมออกอย่างนี้มันมีผลนะครับผมทำให้แรงดันมันเข้าไม่ดีนะครับแรงดันเข้าไม่สุดนะครับ เช็ดให้ทำความสะอาด ทำความสะอาดให้สะอาดทุกชิ้นนะเพื่อนๆแกะโอลิงก่อนเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นโอลิงอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวบูท นอกนี้นะครับผม นี่นะครับแกะออกนะมันเป็นจะโอลิงนะเพื่อนๆใช้เหล็กแหลมๆนะครับแทงเข้ามาเลยครับ แกะออกเลยครับ ยังไงก็เปลี่ยนให้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับอันนี้ด้วยนะครับผม แกะไปเลยครับ แล้วก็มีตัวนี้ข้างในอีกนะครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวปลอกบูชกลางนี้มันจะมีโอลิงอยู่ช่องตรงนี้นะครับ1ตัวนี้2เป็น3นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีก1นะครับ เป็น4นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นก็เป็นบูชตัวเล็กนะครับ อันนี้บูชประคองแกนกลาง6มิลนะครับ ปัญหา ที่เจอนะครับผมส่วนมากปัญหาที่เสียมานะครับ มันจะเป็น ไอ้บูชไอ้โอลิงตรงกลางนี้นะครับผม มันจะรั่วนะครับ เวลาเราสูบปุ๊บลมมันจะดันออกตรงนี้แหละครับผมนี่2ตัวนี้แหละครับ ที่ชอบมีปัญหานะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ออกแล้วครับ ตัวนี้มีโอลิงอยู่2ตัวนะเพื่อนๆ แกะออกไปเลยครับ ใช้เหล็กแหลมนะครับ แทงแล้วก็งัดออกนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับผม เพราะว่าเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ออกแล้วนะครับผม จากนั้นมาดูกันกลับนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นกันกลับนะครับ ตัวนี้เป็นแกน6มิลนะครับนี่แกนนอก ไม่ใช่6มิลนะครับ แกนนี้ประมาณ 10กว่ามิลนะครับ ไม่จำไม่ได้นะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ส่วนแกน6มิลเนี่ยตัวนี้นะครับผม อันนี้หัวสูบ6มิลนะครับก็เรียกแกน6มิลนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการแกะเปลี่ยนโอลิงให้ทุกตัวแล้วนะเพื่อนตัวนี้ใช้ประแจ ไขควงนะครับ ควรแบนนะครับผมขันออกเลยครับผม ขันออกไปเลยนะเพื่อน นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ นะครับผม ก็จะทำการ นี่นะครับ ตัวกันกลับนะครับ เปลี่ยนโอลิงนะครับ โอลิงตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนเข้าไปเลยนะครับ หลักการซ่อมง่ายๆก็คืออันไหนถอดออกก่อนอันไหนถอดออกหลังสุดใส่ก่อนเลยครับผม นี่นะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มีสปริงนะเพื่อนๆนี่นะครับ สปริงนี่ใส่ด้านเล็กเข้านะครับผมมันจะมีตัวเดือยอยู่ข้างล่างนะครับ เดือยรองอยู่นะครับยัดให้เข้าตรงกลางเดือยมันนะครับ นี่นะครับ มันอยู่อย่างนี้นะเพื่อนๆ จากนั้นก็มันจะเป็นฝาปิดนะครับ ปิดเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะเพื่อนหมุนมือก่อนนะครับผม มันจะเป็นโอลิงดันไว้มันจะเป็นสปริงดันไว้อยู่นะเพื่อน หมุนเข้าให้ได้ก่อนนะครับ ใช้ ไขควงแบนนะครับขัน หมุนหมุนหมุนนะครับ ตึงๆมือนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ลองเป่ารูนี้ดูนะครับ ว่าลมมันออกทางนี้ไหมถ้ากันกลับมันทำงานลมมันจะไม่ออกนะเพื่อนๆลมไม่ออกนะครับเนี่ยแต่ถ้าลมรั่วแสดงว่ากันกลับมันไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับจากนั้นก็ ใส่โอลิงนะครับ ใส่โอลิงตรงนี้นะครับผม มันจะพอดีมันพอดีเลยนะครับผมดูนะครับ ตัวที่ แตกนี่นะครับผม ใส่ตรงนี้นะครับ หมุนเข้าฐานสูบเลยนะเพื่อน นี่นะครับ หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนมือเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งฝืนมันนะครับเพราะตรงนี้มันชอบ เกลียวพังง่ายนะครับเป็นอลูมิเนียม แค่หมุนให้มันเข้าเกลียวสัก 2-3 เกลียวก่อนค่อยใช้ประแจหมุนนะครับผม นี่นะครับ ใช้มือหมุนเข้าไปเลยครับ ขันให้สุดจนกว่า มือหมุนไม่เข้าแล้วก็ค่อยใช้ประแจเอานะเพื่อนโอเคนะครับจากนั้นใช้ประแจหมุนนะครับผม ล็อกให้แน่นๆเลยครับตึงมือเลยครับ โอเคครับ โอลิงตัวนี้ก็ต้องถอดนะเพื่อนๆ ถ้ามาถึงผมแล้วผมจะเปลี่ยนให้ทุกตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับผม นี่นะครับ ใส่ไปเลย โอเคนะครับมันจะพอดีเลยนะเพื่อน นี่ครับ จากนั้น เปลี่ยนโอลิงหัวสูบ6 มิลนะครับแกน6 มิลนะเพื่อนๆโอลิงตรงนี้นะครับ ลองขันออกก่อนนะครับเพื่อนๆ ใช้ประแจใช้ ไขควงนะครับไขควงแบนนะครับขันนะครับ หลุดแล้วนะครับ จะเป็นสปริงแล้วก็เป็นแหวนนะ แล้วก็จะเป็นโอลิงนะครับผม โอลิงตัวนี้มันเสียรูปเลยนะครับผมแบนแล้วครับ ก็จะทำการเปลี่ยนให้นะครับ นี่ครับผม เปลี่ยนไปเลยครับ ใส่ตัวใหม่นะครับ จากนั้นก็เช็ค ตัวนี้ก็ผมเรียกหนังนะครับหนังรองหัวสูบนะครับ คล้ายๆหนังนะครับแต่มันไม่ใช่หนังนะครับ ดูว่ามันเป็นรูหรือเปล่า มันเป็นรอยหรือเปล่าถ้ามันเป็นรอยแล้วมันปิดลมไม่อยู่นะครับมันจะต้านสูบเราเวลาสูบมันจะดันขึ้นนะครับ จากนั้นก็ใส่แหวนนะครับผมเป็นแหวนทองเหลือง แหวนทองเหลืองแล้วก็สปริงนะครับผม อย่าลืมเช็ครูนะครับรูข้างในนี้นะครับผม เช็คด้วยนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในไหมแต่อันนี้สะอาดนะครับไม่มีอะไรนะครับผมก็เลยใส่ไปเลย หัว นี้นะครับหัวสูบนะครับ ตัวนี้ต้องมีการคายนะเพื่อนๆต้องหยอดกันคายนิดนึงนะครับป้องกันมันคายออกเวลาเราสูบแรงต้านมันเยอะๆนะครับ หยอดกาวกันคายแตะไปนิดนึงครับ แค่แตะๆประมาณนี้นะครับผม แตะนิดนึงนะครับ สำคัญมากเลยนะครับผมถ้าไม่ใส่กันคายมันสูบไปแรงต้านมันคายออกนะครับ หมุนเข้าไปเหมือนเดิมเพื่อนๆ จากนั้นก็ใช้ ไขควงนะครับไขควงแบน ขันเข้าไป ไม่ต้องขันแน่นนะครับไม่ต้องขันแรงนะครับขันแรงเดี๋ยวมันจะขาดนะครับมันจะเป็นรูอยู่ข้างในขันแค่ตึงๆมือนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ถ้าแน่นปุ๊บเพื่อนๆก็ทำการเช็ค คร่าวๆนะครับ คือการเป่าลมนี้แล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นนะครับว่าลมมันออกไหม โอเคครับลมมันผ่านได้นะครับแต่ถ้า ไม่ได้ยกขึ้นหรือว่า ปิดลงนะครับ แล้วก็เป่านะครับถ้าลมมันออกได้แสดงว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับมันต้องแน่นนะครับลมไม่ออก โอเคครับผมเรียบร้อย จากนั้นเราก็หยอดน้ำมัน เป็นซิลิโคนออยล์นะครับเพื่อนๆหยอดไปนิดนึงครับ ดีนะครับ ใส่ไปเลยครับใส่ไปแกนกลางไปเลยครับ ลำบากหน่อยนะครับผม โอเคนะครับ ใส่ยากหน่อยครับเพราะว่าใส่ผ่านกล้องนะครับมองผ่านกล้องโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็มาเช็ค เปลี่ยนโอลิงตัวนี้นะครับที่เราถอดออกไปนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับผม ใส่ไปเลยครับเป็นโอลิง4ตัวแล้วครับตัวนี้ ต้องใส่ตรงกลางรูนะครับ ใส่ผ่านกล้องมันยากนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับขอใส่ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆจากนั้นจะเป็นโอลิงตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนหนึ่งขนาดเท่าไหร่ก็เพื่อนๆก็ไปวัดเอานะครับ ไปเทียบขนาดเอานะครับ ผมใช้วิธีการเทียบแล้วก็สั่งมานะครับ จะเป็นรูอยู่ตรงกลางนี้นะครับผม อยู่ข้างๆนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปปุ๊บมันจะพอดีเลยนะครับผม เห็นไหมครับ เป็นโอลิงพอดีเลยนะครับ จากนั้นก็ตัวนอกนี่ครับ ตัวนอก2ตัวนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าแกนกลางนะเพื่อน นี่ครับ จะเข้าพอดีเลยนะครับ มันจะไม่หลวมหรือจะไม่คับนะครับ จากนั้นก็ประกอบ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น2ด้านนะครับ มันเป็นเกลียวละเอียดกับเกลียวหยาบนะครับ เกลียวหยาบไว้ด้านบนนะครับ เกลียวละเอียดมันอยู่ข้างล่างต่อกับตัวนี้นะใส่ไปเลยเพื่อนๆเอ้ยยังนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใส่นะขออภัยนะเพื่อนต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัวบูทประคองแกนกลางมันนะครับ ตัวนี้เป็นบูทประคองกันลมย้อนนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนโอลิงนะครับแกะโอลิงออกมาแล้วนะครับ จะเป็น โอลิงอยู่ข้างในนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับเพื่อนๆ ต้องมีอะไรแหย่เข้าด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นไม่เข้าเพราะโอลิงมันค่อนข้างที่จะพอดีเลยนะครับ นี่ ใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะเพื่อน โอเคนะครับ จากนั้นก็โอลิงข้างนอกนี่นะครับ ที่ว่าขาด จับพอดีร่องมันพอดีนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ มันจะเข้าร่องพอดีเลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ หยอดกันคายใส่เกลียวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะหลุดง่ายนะครับ หยอดใส่นิดเดียวพอนะเพื่อน ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ประกอบเลยครับ เข้า ตัวนี้นะครับ นี่ครับ หมุนเข้า หมุนให้ตึงมือนะครับ ถ้าตึงมือแล้วก็ใช้ ครีมนะครับ เหยียบไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนเข้าให้แน่นนะครับ โอเคครับ แน่นแล้วนะครับ โอเคครับผม จากนั้นก็ประกอบ ตัวนี้นะครับ เอาเกลียวละเอียดนะครับ ลงข้างล่าง เกลียวหยาบขึ้นข้างบนนะครับผม มันจะเป็น2เกลียวไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ใส่เข้าไปเลยเพื่อน หยอดน้ำมันนะพูดผิดนะเพื่อนๆ ขออภัยด้วย หยอดน้ำมันนิดนึงนะครับผม แล้วใส่เข้าไป โอเคครับ ได้แล้วครับ จากนั้นก็ขันเข้าตรงนี้เลยครับผมจะเป็นบูทตัวกลางนะครับ มือขันเข้านะครับ ต่อขาเหยียบไว้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับผม เป็นการ ใช้ทำคนเดียวนะครับ ต้องใช้อวัยวะทุกส่วนได้ช่วยเข้าช่วยกันนะครับ โอเคนะครับ พอได้แล้วนะครับ ผมก็ประกอบ ตัวนี้นะครับ ปลอกนอกนะครับปลอกนอกสุดเลยนะครับ มันจะเป็นเกลียวสองด้านนะครับตัวนี้เป็นเกลียวในตัวนี้เป็นเกลียวนอกนะครับเอาเกลียวในลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เข้าแล้วนะครับแล้วก็หมุนเข้าเลยครับ นี่ หมุนเข้า โอลิงตรงนี้มันจะอยู่ข้างในนะครับผม สังเกตนะครับถ้าโอลิงโผล่ข้างนอกก็คือมันใช้งานไม่ได้นะครับโอลิงตัวนั้น จะเป็นการลมออกนะครับโอเคครับ จากนั้นก็ ตัวล็อกนะครับตัวล็อกนี้จะเป็นยางบอมอยู่ข้างในนะครับ ต้องมียางบอมนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆใส่เข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไปให้สุดเกลียวนะเพื่อนๆ โอเคนะครับจากนั้นก็ตัวนี้นะครับผม ตัวบนสุดนะครับ เราดึงแกนตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะเพื่อนๆ ก็ใส่เข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ หมุนให้ตึงมือนะครับจากนั้นก็เป็นน็อตนะครับผม น็อตล็อกแกนนะครับผม หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนให้ลงสุดเลยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับจากนั้นก็ดันตัวนี้ลงนะครับ ลองใส่มือจับนะครับประกอบมือจับนะครับ มือจับ สูบดึงบนนะครับมันจะไม่เหมือนดึงล่างนะครับตัวข้างบนมันเป็น2รูนะครับผม ตัวข้างล่างมันจะเป็น3รูนะครับเพื่อที่จะยัดแกนตรงกลางลงนะครับโอเคนะครับใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ ใส่น็อตครับ M5 ครับผม โอเคจากนั้นก็ประกอบมือจับเลยเพื่อนๆ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับผมไม่ยากอย่างที่คิดนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำการ test นะครับผม โอเคครับ โอเคครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะทำการ test หลังซ่อมนะเพื่อนๆนี่เป็น FX นะครับ ทำการเปลี่ยน O-ring เหมือนเคยนะเพื่อนตามคลิปเลยนะครับผม โอเคนะครับ อุดปลายสายครับผม FX ปีกผีเสื้อนะครับดึงบนนะครับผม ขอ test สัก 4,000 นะ 3,000 PSI นะเพื่อนๆโอเคนะครับผม อุดปลายสายครับผม โอเคครับ 3,000 PSI นะครับผม เข็มนิ่งเลยนะครับ ไหลล้มนะครับ โอเคครับ ส่งงานซ่อมครับ ขอบคุณมากเลยครับผม เพื่อนๆท่านไหนมีปัญหาเรื่องสูบแรงดันนะครับ ซื้อมาใช้งานไม่ได้หรือว่าซื้อมาใช้งานไปแล้วพัง ทัก inbox เข้ามาได้นะครับ ติดต่อซ่อมได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ